ไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน เจอเธอเปลี่ยนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักกันที่เดิม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบ ผม ให้น้องเธอมองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงมันกลมกับสายตาเธอเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา ดอกฟ้าไม่ลืมดอกฟักทองไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวของโบกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมั่นและสัญญาบอกว่าลืมคำมั่นและสัญญาบอกว่าออกพรรษาเด้อที่ขอน้องแต่งงานที่น้องที่ขอแต่งแต่งเอาว่าจะเท่าเป็นมัน เสียงยังแว่วยังติดหูน้องอยู่เสียงยังแว่วยังติดหูน้องอยู่ถ้ามันบอกไปหูมันบอกติดใจหนูก็ไปไปโบราณสีดำให้ก็จดจำเอาไว้ใจไม่ใช่นั้นถึงวันนัดไม่ใช่มาจะได้เห็นหน้ามันว่าของมันจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นที่หนุ่มเข้ามากี่ครั้งแต่กับฉันไม่ได้กันสายตาว่าน้องหญิงจริงๆไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำ มองดูโบผู้พองเป็นโบสีชมพู
วู้ สนุกดีนะ
แต่โบผูกใจหนูทำไมเป็นโบสีดำกูไม่มีทางแก้รักแท้แต่ก็ไม่จำเรียกถึงข้อถึงคำของสัญญายังหาไม่เจอ
ใจฉัน
มันไปเกิดเมื่อหาว่าเวมันไปเกิดเมื่อหาว่าเว
ตายเผาก็เหลือ
เหรอ ของพ่อใจจะขนาดไหนอ่ะ
นี่นะ
พี่ขวัญยังสู้ไม่ได้เหรอของพี่ขวัญสู้ไม่ได้เหรอ
ปีก็ยังระวังกับตาตา ว่าผ้าเช็ดหน้าก็ยัง
เต้นไหม
อยู่หัวใจปากกา
นะครับร้องไหม
ช้ำทุกคืนพอเอาปากจากเขาให้เราว่ารักหัวใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นก็ผู้กองผ้าเช็ดหน้าน้องเขาส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
ไอ้ลองนี่เหรออาไซมีสุดยอดเลย
ทำไม
ผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาใกล้ ตอนตีกระป๋องน้ำ
อะไรเหรอ โอ้ยไม่เอาแล้ว
โทรไปหาแล้ว ได้
พอแล้ว
มีปัญหา
<laughs>
ไอ้เหมาเต็มที่เลย
โอ้ยเพลงจบแล้วเดี๋ยวหมดก่อนหมดก่อนหมดก่อน
เฮ้ยจะเอาเพลงอะไรต่อครับจะเอาเพลงอะไรต่อ เพลงหยัง
Music on น้องว่าจะ dancing ให้ดู
ตายแล้วใคร
<laughs> น้องว่าจะแก้เลยดูน้องว่า
แต่ไม่ใช่เพลงโบราณสีดำนะเมื่อกี้
อ๋อเพลงโปรดเขามาแล้วซ้อมมานาน
มันเพลงเร็วมันเป็นสไตล์
เพลงอะไรครับ
ได้เหมาได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ได้เหมา
ได้เลยไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาไอ้เหมาเต็มที่เลยเดี๋ยวเพลงไหนบอกเลย
รักเขาไว้ไปลองเพลงนี่เขากินเขา
ของเอ่ยเอ่ยเสือขาวเอ่ยสาวอิสลา
เพลงโปรดกุหลาบ
เขาพวกกินเขาได้เนี่ย
ของเพลงก่อนอันนี้เอาไว้เดินหลัง
เพลงโปรดซ้อมมานานแล้ว
ไม่เราก็อยาก
ไม่ได้ปล่อยผี
ซื้อของแบบว่า
บอกว่า ไอ้แซ่เข้ามันไปไหน
เขาบอกปล่อยผี
ซื้อของแบบว่า
สบายด
สบู่อะไรอย่างเนี้ยแล้วแต่
ี ฝากคำนี้มาทักใจอายเป็นเมียพายก็เลยลองกดเบอร์ห
จะช่วยกันไป
เดินมาแม่
า เป็นจังได
เออโหลดเราผมบอกใครสู้
อายุหลายแล้วตัวนายว่า
สู้ทำไมนั่งเฉยๆเนี่ย
โง่บ่ว่า
นั่งเฉยๆแล้วก็ดื้อมา
คนทางนี
เดี๋
้
สู้
ยว
คิดหอด
ทำไม
ก่อน
หลายหลา
จะเข้าก่อน
เอา
ย
นั่งนี่
ทำใจได้แต่ท้ายให้คน
เพลงสากลมีแห้งหน่อย
ได้แต่คนเฝ้ารอ ข่าวคนไกล
เวลาจัดเพลงแล้ว
เป็นจังได
ขอเพลงต้องให้ได้นะบอก
คือบ่ส่งข่าวกันน้อง
ใช่ไหม ได้นะ
สบายดีบ่ สบายดีบ่อา
ไอ้เมาสาวกุหลาบเต็มที่เลย
ย งานที่ทำไป รายได้ดีขึ้นแน่บ่
เออเพราะไป
หายดีแล้วยัง
ไอ้นี่บอกไอ้นี่บอก
ที่ว่าเป็นหวัดลงคอ ได้กลับบ้านแน่บ่
โมเมนต์พี่สาวนี่โมเมนต์พี่สาว
แม่พ่อเพิ่นอยู่จังได
ไม่ได้ว่า
ส่งแรงใจ
พูดมาโดนนะบอก พูดมาโดนนะบอก
ไป
โตนานแล้ว
โอ้นานแล้ว
ส่งแรงใจ
ผู้ใดโต
ไปกับสายใยความห่วงหา
แต่หูจักกัน
หูบ่ว่า ได้รับแด่บ่น้ออาย
แม่พ่อเรา
อธิษฐาน ให้ไอ้นั้นอยู่สุขสบายว่างยามใด ไอ้อย่าทิ้งให้ใจต้องรอ
เอาไอ้แค่นี้หรือเปล่า ไอ้แค่นี้มาจะไหน confirm บ่
กูถ้ากูโทรไปจะได้เพลง จัดให้บ่ล่ะ
มาเลยมานั่งพฤหัสบอกไอ้โตมาเลยวันพฤหัส
นาน
โตมาเลยจากกันบ้านพฤหัส
ได้เที่ยวทำใจได้แต่ท้ายเหตุผลได้แต่ทนเฝ้ารอ ข่าวคนตาย เป็นจังใด คือบ่ส่งข่าวกันน้อง สบายดี
บางเทื่อคนเขาบ่มีเวลาคือกัน
บ่ สบายดีบ่อาย งานที่ทำไป รายได้ดีขึ้นแน่บ
มาเลยมานี่มานี่
่
มานี่
หายดีและยัง ที่ว่าเป็นหวัดลงคอ ได้กลับบ้านแน่บ่
ขายดีไม่ปัญหาน่ะ
แม่พ่อเพิ่นอยู่จังใด
กุหลาบขาย ดีไหม
โอ้ผมบอก
แล้วฮักสองเฮาลาย
30 ปีแล้ว
ยังสบายดี
นี่
บ่
โทนี่30 ปีแล้วกัน ไป
อะไรยังต่อ
ปี
มัน